มาต่อกันใน EP 2นะครับผมคราวนี้เปลี่ยนแยกเป็น EP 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 นะครับ อันนี้ต่อตัวเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป ส่วนหัว แล้ว เฮ้ยสมองที่เติม บาป โอเค ประกอบกันเลยโอเคโอเค โอเค ดูนี่นะครับผม คราวนี้ได้เวลาต่อหัวเล่นทีวีแมนแล้วนะทุยกัด ตื่น แต่ไม่เอาอ่ะนี่ผมจะเล่นจนกว่าหัวมันจะชำรุดและเงี้ยวได้ แต่ส่วนหัวผมก็ไม่ได้ขยับเยอะอยู่ เอาละได้เวลาใส่ส่วนสำส่วนตาอีก2 8ข้าง เราไหน คืออันนี้มันคืออาร์ทีวีแมนตัวอันนี้เป็นอันล่าสุดนะครับ โอเค และยังไงทุกคนก็ต้องดูผมเสร็จให้จงได้ ไม่อย่างนั้น ไม่เหลือ จะไป โอ้เออ เจอหนึ่ง โอเคได้แล้วขาดแค่แท่งอันสอง เอาเจอแล้วเจอแล้วนี่ประกอบ จับไหมนะ มา ต่ออีกสักนิด ตอนช่วงนี้ผมก็ยังเป็นหวัดอยู่นะครับยังไม่หายอีก โอ้ยเนาะ ดูผิดข้างดูผิดข้างอย่างเงี้ยแบบ ก็ดู โอเค นี่ เดี๋ยว อีกสักสองอันก็จะเสร็จแล้ว สวยแล้วไง หาเจอแค่เท่านี้เอง สงสัยอีกอันก็จะต้องหาเจอด้วย ก็จะไม่ได้หาเจอได้ยังไง นี่มันอยู่ไหน ปกติมันน่าจะต้องมีครบนะ งั้นเดี๋ยวตัดไปก่อนเลยนะครับผม อันนี้ผมมาถ่าย EP 2 กันแบบนี้นะ อันนี้นะก็มันส่วนนี้มันก็จะประกอบเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็บ๊ายบายนะครับผม และได้เจอส่วนหัวต่อไปแน่